ยกงวง
ชิลเหลือเกินพ่อคุณชายนายพลายน้อย
สูง ไว้สูงดีสวย
บรรยากาศยามเช้าอะไรก็เป็นใจ
เยี่ยม
เพราะว่าพระอาทิตย์ยังไม่ทำงานพระอาทิตย์ยังสลึมสลืออยู่เลยครับ
ดีเดินดีๆยกสูงเข้าไว้
ก็เลยทำให้พี่โบและพลายคำน้อยเดินเล่นเพลินๆ
เข้าไว้ต้องการจำ สูงสวย
เดินเล่นแบบชิลๆ
ดีมาก
ใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ย
นิ่ง สวยเดินดีๆค่อยเดิน
ค่อยๆฝึกค่อยๆสอน เขาใช้เวลากันได้คุ้มค่าเลยจริงๆครับ
ค่อยๆเดินสวย เยี่ยมเดินไป เดินไปยกงวงสูง สูงไว้ สวยมาก สวยดีเดินไป เดิน เดินไป เดิน เอา นิ่งดูงวงสูงไว้นิ่งไว้ก่อน เดินมา เดินมายกงวงสูง เดินมา นิ่งไว้ก่อนนิ่งฟังลุงยังไม่ได้ให้กินนิ่งไว้ก่อนฟังลุง นิ่งไว้ นิ่งดีๆ หิวยาครับ ยกงวงสูงขึ้นไว้ก่อนนิ่งไว้นิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวให้กิน นิ่งยกงวงสูงนิ่งๆ เอาไปกินได้ เก็บกินนะครับนี่
ที่เห็นเนี่ยเราเห็นความเก่ง เราเห็นความสุข เราเห็นความตั้งใจฝึกของพลายคำน้อยกับพี่โบครับ อยากเจอพลายคำน้อยกับเพื่อนๆ แวะมาหาได้นะครับ ที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย จังหวัดเพชรบุรีครับ เขารอทุกคนอยู่ครับ